อ่า
ได้ค่ะเดี๋ยว
ไว้ท่านี้แหละ
ค่ะขอ
เออจริงเหรอ
ค่ะแป้ง
ก็ไหว้เสียเน็ตไง
ไม่อยากได้ว่าอยากได้หอมแก้มมาได้ปะ
เดี๋ยวหนูเดินออกไป
ให้หลับตาก่อนนะ ยิ้มมาหอม มา
โอ๊ย
หันมาทำไม
ว่า ปิดไลฟ์ครับทุกคน
เรียบร้อย
ได้เหรอ
คือคนที่อยู่ตรงนี้คือโดนพี่ออฟไล่ออกหมดเลยนะ
เราก็
ไม่ save น้อง
ไม่ผมหันมาหลับตาหันมายังไง
ไม่เธอตั้งใจ
อ่ะครับทุกคนขอบคุณเค้กอันอื่นเลยนะครับผมอ่าขอให้ของขวัญน้องแล้วนะครับทุกคน
มีคนบอกแรงมาก แม่ เฮ้ย
ผิดพลาดทางเทคเทคผิดพลาดทางเทคนิคใช่ปะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
คู่นี้มันเหลียวอะ
แต่เลียปากนะเมื่อกี้ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาขอบคุณเค้กกันดีกว่าเนาะ
เบา
หน้าแดงว่ะ